พลอยแดงชุดนี้ไซส์สี่กะรัตขึ้นนะครับทำสร้อยคอได้เส้นหนึ่งนะครับ สีแดงสวยนะครับถ่ายดูจาก อากาศตอนเย็นนะครับ ถ้าดูเข้าไปจะแดงแป๊ดเลยครับแต่เราถ่ายกล้องมันจะไม่ จับแสงไม่ได้นะครับให้ดูกับอากาศ ถ้าดูกับไฟนะครับ จะแดง ไฟแวววาวนะครับ เราให้ดูเป็นแนวทางว่าเรามีพลอยในสต็อกพลอยแท้นะครับไม่ใช่พลอยเทียม ถ้าต้องการทำธุรกิจค้าขายพลอยก็ติดต่อได้ครับเราเป็นผู้ชำนาญเรื่องพลอย ให้คำปรึกษาตลอด อายุ ของท่าน นะครับที่จะทำธุรกิจ เราให้คำปรึกษาเป็นผู้ที่ ดูแลเรื่องวัตถุดิบพลอยให้นะครับสนใจก็โทรคุยได้ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เจ็ด ห้า ห้า แปดนะครับ ร้านเจนาเชยจังหวัดจันทบุรี